สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัย Pop ครับผม และรายการดีๆแบบนี้นะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้าขาดผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง True Visions และ Cineplex ครับผม คุณสามารถรับชม Cine Pop ได้ 3 ช่องทางดังนี้ครับ True Movie Hits True Film Asia และ True Thai Film ครับ และวันนี้ผมคชาก็ขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรพร้อมนำเสนอเรื่องราวฮิตๆโดนๆให้คุณได้รับรู้เช่นเคยครับ สำหรับหนังเด่นประจำสัปดาห์นี้นะครับที่ Cine Pop และคชาจะชวนทุกคนไปดูก็คือเรื่องนี้เลยครับ Snow White and the Huntsman หรือในชื่อภาษาไทยว่า Snow White และพรานป่าในศึกมหัศจรรย์ครับ ที่ได้คริสเทน สจวตจาก Vampire Twilight พลิกตัวเองสู่บทบาทแอคชั่นในหนังแฟนตาซีฟอร์มยักษ์เรื่องนี้ครับ แล้วก็ยังมีคริสแฮมเวิร์ธจากทอรับบทเป็นนายพรานหนุ่มรูปหล่อครับผม แล้วก็ยังมีดาราออสการ์อย่างชาลิสเทรอนนะรับบทเป็นราชินีแม่มดใจร้ายครับ
Let them come.
เช่นเคยนะครับเรายังมีกิจกรรมจากหนังประจำสัปดาห์ให้คุณได้ลุ้นรับของพรีเมียมน่าสะสมแบบที่อยู่ข้างๆคชาเลยครับผม ส่วนกติกาจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมกันให้ดีๆครับ ช่วงแรกนี้นะครับเราไปดู 10 อันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนดีกว่าครับว่าจะมีขึ้นหรือจะมีลงยังไงกันบ้างในช่วง Thailand Box Office เอื้อเฟื้อข้อมูลโดยนิตยสาร Entertain ไปเขาน์ดาวน์พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไป
Thailand Box Office ประจำสุดสัปดาห์ที่
นี่ต้องเป็นสวรรค์แน่ๆเลย
24-27 พฤษภาคม
โอ้โหข้าจะเลือกนางใดก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
2555 มีรายงานแค่ 9 อันดับแรกเท่านั้นนะคะ และอันดับ 9 ได้แก่หนังเรื่อง Mural อาบรักทะลุมิติหนังเข้าฉายสัปดาห์แรกนะคะโดยทำรายได้เปิดตัวไป
ทำไมนางที่เลอโฉมเช่นเจ้าจึงไร้สหาย ข้ารู้ดีว่านางคิดอะไรอยู่ นี่มันนรกชัด
0.10 ล้านบาทค่ะ
ข้าไม่ได้ทำ
อันดับ 8 ตกลงมาจาก 5 ค่ะ The Cabin in the Woods แย่งตายทะลุตาย หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.50 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 21 ล้านบาทค่ะ
I want to see us punished.
อันดับ 7 ตกมาจาก 6 ค่ะ Iron Sky 2018 ทัพเหล็กนาซีถล่มโลก หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.60 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 3.80 ล้านบาทค่ะ อันดับ 6 ขยับขึ้นมาจาก 7 ค่ะ หนังไทยเรื่องคนโลกจิต
ฟังเสียงของผมให้ดีนะครับ
Distortion หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.80 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 4.10 ล้านบาทค่ะ อันดับ 5 ตกมาจาก 3 ค่ะ American Pie Reunion คืนสู่เหย้าแก๊งแอมสาว หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 1 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 16.50 ล้านบาทค่ะ อันดับ 4 คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ Street Dance 2 เต้นเต้นโยกโยกให้โลกทะลุ 2 หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 1.20 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 6.60 ล้านบาทค่ะ อันดับ 3 ตกมาจาก 2 ค่ะ Dark Shadows แวมไพร์มึนยุค หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 2.20 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 33 ล้านบาทค่ะ
I shall restore the family business to its former glory.
อันดับ 2 ตกมาจาก 1 ค่ะ The Avengers หนังทำรายรับไปอีก 4 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 245 ล้านบาทค่ะ
I still believe in heroes.
No, I mean really high.
และอันดับหนึ่งหนังทำเงินสูงสุดของไทยประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้แก่หนังเรื่อง Men in Black 3 หน่วยจารชนพิทักษ์จักรวาล 3 หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกนะคะ โดยทำรายได้เปิดตัวไปถึง 40 ล้านบาทค่ะ
Okay.
How do you know my name?
So really, we need to go right now.
All right.
เอาเลยครับ และนี่ก็คือ 10 อันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ <coughs> ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ใหม่ของเราด้วยครับ Men in Black 3 ครับผม หนังเขาน่าดูจริงๆนะครับ นี่ขนาดฉายห่างจากภาคล่าสุดมา 10 ปีครับผม ยังมีทั้งแฟนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่เนี่ยตามไปดูกันเพียบเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคชาขอแนะนำว่าไปดูซะครับผม เอาเลยครับ แล้วสัปดาห์หน้าจะมีหนังเข้าใหม่ทั้งหมดกี่เรื่อง ไปติดตามชมได้ในช่วงนี้ครับ ช่วงตีตั๋วดูหนัง Cinema Ticket ครับ
สุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้มีหนังใหม่ให้เราได้เลือกชมกัน 4 เรื่องนะคะ มาเริ่มกันที่หนังเรื่องนี้ก่อนค่ะ Prometheus Prometheus เป็นหนังแอคชั่นไซไฟสยองขวัญที่ถือได้ว่าเป็นภาคต้นของหนังตระกูลเอเลี่ยน เมื่อเวแลนคอปได้ปล่อยยานอวกาศที่ชื่อว่า Prometheus พร้อมด้วยลูกเรือออกไปยังนอกโลก เพื่อติดต่อกับเผ่าพันธุ์จากต่างดาว มนุษย์ก็ได้รับการต้อนรับจากผู้สร้างพวกเขา และเข้าไปยังโลกที่น่ากลัวและน่าหลงไหล ผู้สร้างรู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่ามนุษย์ซึ่งมีความฉลาด จึงได้แบ่งปันความรู้ทางเทคโนโลยีที่น่าอัศจรรย์บางส่วนให้กับมนุษย์ ทว่าเมื่อลูกเรือของ Prometheus เริ่มโลภมากกับสิ่งที่ได้รับ ความหายนะจึงเริ่มต้นขึ้นค่ะ Prometheus กำกับการแสดงโดยลิลลี่สกอต หนังนำแสดงโดยไมเคิลฟาสเบนเดอร์ ชาลิสเทรอน แพทริกวิลสัน และนูมีราเปสค่ะ
Big things have small beginnings.
How I Spent My Summer Vacation คนมหากาฬระอุ เป็นหนังแอคชั่นดราม่าอาชญากรรมของเมลกิฟสัน เขารับบทเป็น driver หนุ่มใหญ่ที่ซิ่งรถผ่านเขตแดนระหว่างอเมริกาเม็กซิโก โดยมีผู้โดยสารปริศนาจมกองเลือดอยู่เบาะหลัง ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถหนีออกจากอเมริกาได้ แต่เขาก็ถูกกองตำรวจเม็กซิโก จับขังคุกเม็กซิกันที่ขึ้นชื่อว่าโหด ดิบเถื่อนที่สุดในโลก แต่ที่นั่นเองที่เขาก็ได้รู้จักกับแม่ม่ายสาว และลูกชายวัย9 ขวบของเธอ ซึ่งช่วยเขาเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดภายในสถานที่แห่งนี้ค่ะ
Wow.
How I Spent My Summer Vacation กำกับการแสดงโดยเอเดรียน กิลเบิร์ต หนังนำแสดงโดยเมลกิฟสัน บ๊อบกันตัน และปีเตอร์สตอร์แมร์ค่ะ
My God.
Makes you all warm.
Hysteria ประดิษฐ์รักเปิดปุ๊บติดปั๊บ เป็นหนังดราม่าคอมเมดี้ที่เรื่องราวเกิดขึ้นในลอนดอนยุค 80 หมอหนุ่มผู้ชาญฉลาดได้ทำงานกับผู้เชี่ยวชาญการรักษาโรคสตรีระดับแนวหน้า พวกเขาถูกลุมล้อมไปด้วยผู้หญิงที่มีอาการทุกข์ทรมานหลากหลาย โชคดีที่วิธีการรักษาแบบการนวดเฉพาะส่วนของพวกเขาได้ผลอย่างน่าตื่นตะลึง จนมีผู้หญิงเข้าคิวรอรับบริการยาวเป็นหางว่าวแต่ความสำเร็จนี้กำลังถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากผู้ปกป้องสิทธิของเหล่าผู้หญิงยากไร้ ที่กล่าวหาว่าพวกเขาเป็นหมอเถื่อนค่ะ
Women will no longer be denied our rightful place.
Hysteria กำกับการแสดงโดยเทนยาแว็กซ์เลอร์ หนังนำแสดงโดยแม็กกี้เจเลนฮอลฮิวจ์เดนซี่ และโจนาธานไพรส์ค่ะ
You have invented a machine that does harm to no one and makes anyone who comes into contact with it feel better.
และปิดท้ายกันด้วย Madagascar 3 Europe's Most Wanted มาดากัสการ์ 3 ข้ามป่าไปซ่ายุโรป พบกับการผจญภัย ทริปครั้งใหม่ใหญ่กว่าเดิมของผองเพื่อน เจ้าสิงโตอเล็กซ์ม้าลายมาร์ตี้ ยีราฟเมลแมน และฮิปโปกอเรีย ที่คราวนี้พวกมันไปหลงทางอยู่ในยุโรป และกลายเป็นอาชญากรที่ถูกหมายหัว พวกมันจึงแฝงกายอยู่ในคณะละครสัตว์ เพื่อหาทางกลับสู่สวนสัตว์เซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์ก โดยมีแก๊งเพนกวิน มอริส และกษัตริย์จูเลียน ติดสอยห้อยตามมาร่วมผจญภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ
Lay low, just until the heat dies down.
We're invisible.
Madagascar 3 Europe's Most Wanted กำกับการแสดงโดยเอริก ดาเนล หนังให้เสียงพากย์โดยเบน สติลเลอร์ คริส ล็อก ซาชา บารอนโคเฮน เจดา พิเกตสมิธ และเดวิด ชวิมเมอร์ค่ะ
เช่นเคยนะครับ ขอนัดล่วงหน้าไว้เลยครับสำหรับคนที่ตั้งตารอชม Prometheus ครับผมหนังแนวไซไฟที่เป็นต้นกำเนิดของเอเลี่ยนนะ ของผู้กำกับ Ridley Scott ครับ สัปดาห์หน้าคุณจะได้ชมแน่ใน Cine Pop ครับผม เอาเลยครับ จากหนังที่จะฉายในสัปดาห์หน้ามาเรากลับมาก่อน มาอยู่กับหนังที่จะฉายในสัปดาห์นี้ครับ หนังแนวแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ที่หลาย ๆ คนบอกว่ามันคือ The Lord of the Ring ประจำปีนี้เลย ของปีนี้เลยใช่ แต่ก็ยังมีหลาย ๆ คนนะครับ บอกว่าไม่มันคือ Alice in Wonderland ของปีนี้ต่างหาก ผมว่าน่าดูมากครับ กับหนังเรื่องนี้ครับ Snow White and the Huntsman ครับ
My queen, yet another kingdom falls to your glory.
It's amazing how relevant this story is after all these years.
Mirror, mirror on the wall, who is fairest of them all?
You are the fairest, but there is another destined to surpass you.
What does she want from me?
We're making a new fairy tale, and it's so worthy of the word.
Consume her heart, and you shall rule forever.
Snow White comes out of prison and finds the state of the earth is so poisoned by our evil queen.
Thematically, there's a much larger sort of story there now.
Find me someone who doesn't fear the dark forest to hunt her down.
All right. If I refuse.
The director's vision is fantastic. Very dark and gothic.
It really does take you somewhere that is like otherworldly.
Snow White has an effect on people that she instills hope in them.
You have eyes, huntsman, but you do not see. She is destined to end the darkness.
I've seen what she sees. I can kill her. It's really been awesome to play a young girl who is so human.
I will give this wretched world the queen it deserves.
We all want to make these kind of movies that really make people feel things.
Lips red as blood, hair black as night. Bring me your heart, my dear, dear Snow White. Let them come.
Snow White and the Huntsman นะครับเป็นหนังแนวแฟนตาซี ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากนิยายดังระดับโลกครับ และหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้ผู้กำกับอย่างรูเพิร์ตซันเดอร์ครับผู้กำกับรุ่นใหม่ที่เคยผ่านงานกำกับโฆษณา และกำกับศิลป์จนได้รางวัลมาแล้วมากมายครับผม ความงามนิจนิรันดร์คือสิ่งที่หญิงสาวทุกคนปรารถนา ราชินีแม่มดผู้ชั่วร้ายนะครับ นางเฝ้าถามกระจกวิเศษถึงผู้ที่งดงามที่สุดจนกระทั่งวันหนึ่ง กระจกได้ให้คำตอบกับนางว่าเจ้าหญิงสโนไวท์คือหญิงที่มีความงดงามมาก นางจึงสั่งให้นายพรานหนุ่ม ออกตามล่าเอาชีวิตเจ้าหญิงสโนไวท์แต่เขากลับไปฝึกให้เธอต่อสู้เพื่อทวงบัลลังก์กลับคืน พร้อมๆ กับการปรากฏตัวของเจ้าชายรูปงาม ความรักและสงครามที่เข้ามาพร้อมๆกัน เจ้าหญิงสโนไวท์จะสามารถจัดการได้หรือไม่ สามารถชมได้ใน Snow White and the Huntsman นำแสดงโดยคริสเทน สจวต คริส แฮมเวิร์ธและชาริส เทียรอนครับ
I think this film, with how epic it is, it's going to be a feast for their eyes.
Mirror, mirror on the wall, who is fairest of them all?
The director, Rupert, conjured up visuals that absolutely transported you somewhere else, and it wasn't at all what I expected.
The attention to detail in every set was absolutely sensational.
Because he's done hundreds of commercials on a large scale. Rupert knows how to tell such a vivid story and with just such great imagery.
Everything that we're shooting is either a real location or we're building immense sets.
Kind of takes your breath away every time you turn up to work.
Rupert is a very visual guy. He captures almost every kind of landscape. We go through the dark forest, the sanctuary, the kingdom in its Camelot stage of richness, and the kingdom in its disintegration.
Chatting away, guys, enjoy yourselves. Here we go.
During Magnus's reign, life was amazing. There was a sense of peace, and so our dressing really reflects that everything is very colorful, and there's a lot happening. When Ravenna comes along, this ash has just covered the world. Her lands are burnt.
The Queen really symbolizes death, and Snow White is the beating heart of life.
There is a grittiness here, and it's a grittiness that strikes me as profoundly medieval.
This is an incredible opportunity to create a world that people haven't seen before.
Once the lights go off, we all want to go into a different world.
Lips red as blood, hair black as night. Bring me your heart, my dear Snow White.
พบกับหนังแฟนตาซีฟอร์มยักษ์สุดยิ่งใหญ่ที่ดัดแปลงมาจากนิยายดังระดับโลกโดยไม่ต้องรอแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้มีฉายทางโรงภาพยนตร์ชั้นนำทั่วไปแล้วครับ ยังไงก็ไปติดตามชมกันเยอะๆนะครับผมเอาละครับ อย่างที่คชาได้เกริ่นไปว่าวันนี้มีกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับของรางวัลมาให้ทุกคนได้สนุกกันคชาขอถามเลยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าคุณเนี่ยเป็นราชินีแม่มดใจร้ายนะ สมมุตินะว่าคุณเป็นราชินีแม่มดใจร้าย แล้ววันหนึ่งเนี่ยเกิดมีคนที่สาวกว่าคุณ สวยกว่าคุณอ้อกว่าคุณ ใสกว่าคุณนะ คุณจะทำยังไงครับ นั่นน่ะสิ จะทำยังไงดี ก็สามารถส่งคำตอบเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่คำตอบออกแล้ว ส่งคำตอบเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะ พร้อมชื่อจริง นามสกุลจริงที่อยู่ปัจจุบันนะครับ เพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลครับสำหรับคำตอบของใครที่โดนใจทีมงานและคชานะครับ ก็รับไปเลยครับแอปเปิลเขียว ไม่ใช่ นี่ครับเป็น ของรางวัลจากหนังเรื่องนี้ครับ Snow White and the Huntsman นะครับซึ่งข้างในจะเป็นกระดาษฉีกรูปแอปเปิลนะครับผมซึ่งทางบริษัท UIP จัดมาให้ร่วมสนุกกันถึง 2 รางวัลนะครับและยังไม่พอ เรามีนี่ด้วยใส่โชว์เลย แว่นตานะครับจากหนังเรื่องมาดากัสการ์นะแถมไปให้ด้วยครับผมพร้อมบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex อีกรางวัลละ 2 ที่นั่งครับ อย่าลืมนะครับร่วมสนุกกับรายการของเราเยอะๆนะครับสำหรับคนที่ร่วมสนุกกับเกมคำถามจากหนังเรื่อง Street Dance 2 เต้นเต้นโยกโยกให้โลกทะลุครับ ที่ได้ถามไปว่าความพิเศษของหนังเรื่องนี้คือการรวบรวมเอาเหล่านักเต้นมาใช่มารวมเป็นทีมเดียวกันครับซึ่งคชาได้ถามไปว่า เหล่านักเต้นเหล่านั้นเนี่ยมาจากทวีปอะไรเฉลย มาจากทวีปยุโรปครับผมและผู้โชคดีนะก็จะได้รับเสื้อทีเชิ้ตพร้อมกระติกน้ำเท่ๆไปนะครับจะเป็นใครกันบ้างก็ไปชมรายชื่อพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับจากหนังที่จะฉายในโรงภาพยนตร์ชั้นนำนะครับก็ถึงเวลาของหนังที่จะฉายในรูปแบบ Home Entertainment ที่ทาง True Vision จัดมาให้ทุกท่านได้ชมกันวันนี้มีมาฝากกันถึง 2 เรื่อง 2 สไตล์ครับผมเรื่องแรกครับ Blood the Last Vampire ครับผมหนังแนวล่าล้างแวมไพร์นะที่ความอยู่รอดของทุกคนบนโลกเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้นและผู้หญิงคนนั้นก็คือ จุนจีฮุนครับผมฉายชมทางช่อง True Film Asia ครับและหนังเรื่องที่ 2 ครับคือเรื่อง Rio the Movie หนังแอนิเมชันนกแก้วมาคอสุดฮาจากทีมผู้สร้าง Ice Age ครับผมรับประกันความสนุกความฮาโดยคาร์ลอส ซาลดาน่าครับฉายชมทางช่อง Fox Movie ครับ และรายละเอียดของหนังทั้งสองเรื่องนี้จะเป็นยังไงติดตามชมได้ในช่วง Hits to Home ครับ
ที่ไหนมีปีศาจพลุกพล่าน เธอจะตามไปล่า ชื่อของเธอคือซายะ จิตวิญญาณพันธุ์ผสมระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์ที่ยึดมั่นอยู่กับการทำลายโลกของแวมไพร์ให้สิ้นซากด้วยทักษะเยี่ยงซามูไร เมื่อองค์กรลับที่เธอสังกัด มอบหมายให้เธอไปปฏิบัติภารกิจที่ฐานทัพสหรัฐในกรุงโตเกียว เธอรู้ทันทีว่านี่คือโอกาสที่จะได้ถอนรากถอนโคนนายใหญ่ผู้ชั่วร้ายของเหล่าแวมไพร์
Come to me. I'm not your kind.
เธอเริ่มใช้พลังเหนือมนุษย์และดาบคู่กายตะลุยกวาดล้างความชั่วร้ายไปเรื่อยๆ ด้วยท่วงท่าอันสง่างามและน่าตื่นตาตื่นใจ อีกทั้งนี่ยังเป็นครั้งแรกที่เธอตระหนักว่าควรจะใช้พลังแกร่งกล้าเหนือเหล่าแวมไพร์ชั่วที่มีอยู่กับตัว เพื่อสร้างสัมพันธ์อันดีกับมวลมนุษย์ค่ะ
He will find the courage.
เตรียมพบกับการเดินทางสู่ป่าอันกว้างใหญ่ของบลู เจ้านกแก้วมาคอแสนเชื่องพันธุ์หายากของโลกที่ไม่เคยฝึกบิน และสนุกสนานกับชีวิตที่แสนสบายอยู่ในเมืองเล็กๆ ในมินนิโซตาสหรัฐอเมริกา แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมันต้องมุ่งหน้าไปยังดินแดนที่อยู่ต่างถิ่นแสนไกลอย่างริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล เพื่อพบกับจู นกแก้วสายพันธุ์เดียวกัน และที่สำคัญกำลังเป็นเจ้าสาวของมันด้วย
Leaf. Told ya.
I know I'm not a pretty birdie.
และแล้วการผจญภัยในสไตล์บราซิเลียนก็เริ่มขึ้น เมื่อทั้งสองถูกลักพาตัวโดยกลุ่มคนลักลอบนำสัตว์เข้าประเทศ บลูต้องค้นหาความกล้าเพื่อเรียนรู้วิธีบิน ขัดขวางผู้ลักขโมยที่ตามไล่ล่า และกลับไปหาเจ้านายสาวผู้แสนดีให้ได้ค่ะ
Now, if something goes wrong, scream really loud because I can't hear too good with this thing on.
Rio.
เอาละครับ หมดเวลาแล้วครับ ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าคุณสามารถชม Cine Pop ได้ในช่อง 41 42 และ 48 ตามวันและเวลาที่rerun ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับผม และถ้าใครนะครับพลาดชมช่วงใดช่วงหนึ่งของรายการไปก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ trueinsight.truevisionstv.com ครับ หรือจะสามารถพูดคุยแนะนำติชมรายการได้นะครับที่ cinepop@truecorp.co.th ครับผม เอาละครับสำหรับแฟนๆรายการ True Academy Fantasia ปฏิบัติการล่าฝันซีซั่น9 นะครับก้าวให้เกินฝันครับ รายการเรียลิตี้ 24 ชั่วโมง อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ ฉายชมตลอด 24 ชั่วโมงนะ ทางช่อง True Vision 60 และ HD 120 นะครับ เริ่มแล้ววันนี้ครับผม 2 มิถุนายนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมส่งแรงใจนะ ไปเชียร์น้องๆ นักล่าฝัน 24 คน ให้น้องๆ ไปเป็น 12 นักล่าฝันตัวจริงกันด้วยนะครับผม รายการนี้อยากจะบอกว่าดีจริงอ่ะ ของเขาดีมากครับ เชื่อกระชาเดกดไลค์ ขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำเสื้อผ้าเท่ๆจากโฟแต่งหน้าทำผมโดย Cover Mark New York และเกตวดีแกนนินี่ครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ขอขอบคุณแฟนๆ รายการและแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่อยู่กับคชาตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้ True AF9 มาแล้วนะครับ อย่าดู AF9 เพลิน กลับมาดูคชาด้วยนะ อย่าลืมคชานะ <laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ติดตามชมรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัย Pop ได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ